ณ บริษัทไอคอนน้ำดื่ม มีความต้องการผลิตเครื่องดื่มแบบใหม่ที่ให้ความสดชื่นและให้ประสบการณ์ใหม่ๆแก่ลูกค้า จึงได้ให้เลขานัดหัวหน้าแต่ละฝ่ายมาประชุมพร้อมกัน เพื่อหาคนทำโปรเจกต์นี้
ทุกคนเชิญนั่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ที่ดิฉันเรียกทุกคนมาประชุมนะคะ เพราะว่าเราจะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ
โปรเจกต์อะไรคะหัวหน้า
ก็มันจะเป็นโปรเจกต์เครื่องดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มรูปแบบใหม่ที่เราจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าเนี่ย ที่ดิฉันเรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้เพราะดิฉันคิดว่าการจะทำโปรเจกต์ครั้งนี้มันต้องใช้บุคลากรที่มีความสามารถนะคะ ซึ่งมันดิฉันก็คิดอยู่คนเดียวว่าจะเอาใครดีแต่ว่าดิฉันอยากมาปรึกษาทุกคนก่อนว่าทุกคนจะเลือกใครดีคะ
อืมดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นคุณเอิร์ธนะคะเพราะว่าเขามีความสามารถแล้วก็น่าจะทำโปรเจกต์นี้ออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะใช่
ดิฉันก็เห็นด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะเห็นด้วยค่ะ
อ่าทุกคนเห็นด้วยนะคะแล้วคุณเอิร์ธว่ายังไงคะเห็นด้วยไหม
เออผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับผมไม่มีปัญหาครับผม
อืมโอเคค่ะก็ถ้าอย่างนั้นยินดีด้วยนะคะคุณเอิร์ธดิฉันจะให้คุณเป็น head ใหญ่ในการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ค่ะ
ผมครับ
ก็เดี๋ยวกำหนดการและรายละเอียดดิฉันจะให้เลขาเนี่ยเป็นคนส่งให้นะคะ
ครับผม
อ่างั้นวันนี้ก็จบการประชุมเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไปสี่วัน นายเอิร์ธก็ยังคิดโปรเจกต์ไม่ได้ เพราะเนื่องจากในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มรสชาติต่างๆมากมาย ทำให้เขามีตัวเลือกน้อยลงในการผลิตเครื่องดื่มของเขา ที่ต้องทำให้ลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเขาและเป็นที่นิยมของคนในสังคม ซึ่งเหลือเวลาอีกสามวันที่ต้องนำโปรเจกต์ไปนำเสนอให้หัวหน้าดู จึงเป็นสาเหตุทำให้นายเอิร์ธนั้นเครียดหนักมากจนทำให้ร่างกายของเขาทรุดโทรมลงทุกวัน
อะไรเหรอ คุณนุสราเดี๋ยวคุณเชิญคุณเอิร์ธเข้ามาพบดิฉันหน่อยนะคะ
ค่ะบอส
ปล่อยได้หอย
เชิญนั่งค่ะ
ครับผม
คุณเอิร์ธคะโปรเจกต์ที่ดิฉันให้ทำไปถึงไหนแล้วคะ
เออผมกำลังรีบดำเนินการอยู่ครับ
นี่มันหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะคุณเอิร์ธคือทำไมคุณทำงานล่าช้าแบบนี้ล่ะคะ ดิฉันจะให้โอกาสคุณอีกสามวันนะคะคุณต้องเสนอโปรเจกต์ให้ดิฉันถ้ายังคุณยังทำไม่ได้ดิฉันจะเปลี่ยนคนนะคะ
ครับขอโทษที่ทำงานล่าช้าครับผม
เชิญค่ะ
ครับผม เฮ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย กุ้ง เออ สวัสดีครับเจ๊
โหลนายเอิร์ธ ตังค์ที่ยืมไปอะเมื่อไหร่จะคืนฮะ นี่ผ่านมาสองวันแล้วนะ
ขอขอเวลาผมอีกสามวันครับเจ๊
โอเคได้อีกสามวันใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่มาคืนนะเจอกันแค่เนี้ยแหละ
ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันครับ อะไรหนาเนี่ย
นายเอิร์ทเครียดหนักมาก เพราะเขาเจอปัญหาทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน ที่เข้ามาพร้อมกัน เขาเครียดกับคำพูดของหัวหน้า เรื่องงานโปรเจกต์ รวมถึงเรื่องเงิน เขาจึงตัดสินใจโทรไปปรึกษาเพื่อนสนิทของเขา เพื่อขอคำแนะนำจากเพื่อน
อร่อยปะ อุ๊ยริวโทรมา ฮัลโหลริว
ฮัลโหลพิว มึงกูเครียดว่ะ
เครียดเรื่องอะไรวะ
กูได้โปรเจกต์ใหม่มาเว้ย คนหน้าให้กูทำแล้วเขาก็เร่งกูมากูยังคิดไม่ได้เลย แล้วเมื่อเย็น เจ๊บุ้งก็โทรมาหากู อีกสามวันต้องกูต้องคืนหนี้เขา มึงจะหาที่ไหนมาให้วะ
โอ้ยมึงไม่ต้องเครียดหรอกเดี๋ยวกูหาทางช่วยมึงเอง เอางี้งั้นวันเนี้ยมึงไปออกกำลังกายกับกูป่ะจะได้ผ่อนคลายไงจะได้หายเครียดโอเคป่ะ
เออเออโอเคมึง ขอบใจมากเดี๋ยวนี้เจอกัน ไปละ
เอองั้นเจอกันเย็นนี้นะโอเค ไปป่ะ ทำไมอะ
นายเอิร์ทได้ผ่อนคลายความเครียดโดยการไปออกกำลังกายกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน
เอาผิวรอนานไหม
ไม่นานหรอกเราเพิ่งมาเมื่อสักพักนี้เอง
นี่มึงจะไปตลาดหรือจะมาวิ่งเนี่ย
ก็รองเท้าเข้าไปกูยังไม่แห้งไปเถอะเร็วๆไปวิ่ง โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ยังสดชื่นอยู่ไง เอ้า นี่ไง
อะไรหรอ
สปอนเซอร์ไง
ทำไมอ่ะ
คิดออกแล้ว
คิดอะไรออก
ชีวิตของเขาดีขึ้น และเขามีความสุขกับการทำงานของเขาอย่างมาก
เออวันนี้ผมได้นำโปรเจกต์ที่ไปคิดมามานำเสนอครับผม
ค่ะโอเคเริ่มได้เลยค่ะ
ส่วนรายละเอียดผมได้แจกให้ทุกคนแล้วนะ เออคือผลิตภัณฑ์ที่ผมคิดมาเนี่ยเป็นผมเลยจะจับกลุ่มเป้าหมายเกี่ยวกับเครื่องดื่มเกลือแร่ สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายและผมก็เลยคิดว่าถ้าถ้าผู้ที่ไม่ออกกำลังกายชอบกินด้วยก็อาจจะดีเหมือนกัน ที่เป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นหลังออกกำลังกายหรือคนทำงานได้ดีแถมยังมีวิตามินต่างๆที่เกี่ยวกับประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับ ซึ่งผมคิดว่า ผลิตภัณฑ์นี้จะทำให้ ผู้คนชอบใจอย่างแน่นอนครับผม ครับ
อื ก็ขอบคุณนะคะดิฉันไม่ผิดหวังจริงๆที่เลือกคุณทำโปรเจกต์นี้นะคะงั้น คุณเริ่มทำการผลิตได้เลยนะคะติดต่อฝ่ายผลิตได้เลยดิฉันอนุมัติค่ะ
ครับผม
หนึ่งเดือนผ่านไปเครื่องดื่มเกลือแร่ของนายเอิร์ทเป็นที่นิยมของกลุ่มลูกค้าอย่างมาก ทำให้บริษัทของเขามียอดขายเพิ่มมากขึ้น และนายเอิร์ทก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้น และเป็นที่ยอมรับของคนในบริษัท จนเขามีเงินใช้หนี้จนหมด ข้อคิดจากละครเรื่องนี้คือ ความเครียดคือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงาน เมื่อเครียดมากขึ้นก็เกิดผลเสียต่อร่างกายและจิตใจ เกิดความไม่สบายใจ แก้ไขปัญหาได้ต่ำกว่าความสามารถที่แท้จริง อาจทำให้เป็นโรคเครียดได้ ถึงแม้ความเครียดจะเป็นอุปสรรคในการทำงานก็ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ โดยหากิจกรรมที่ตนเองชอบเพื่อเป็นการผ่อนคลายสมองและจิตใจจะได้ปลอดโปร่ง และสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเอง เท่านี้เราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ และทำให้งานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จในการทำงาน